อยากจะให้ทุกๆคนที่มาในวันนี้มองว่าการที่เรามีสัมผัสที่ 6 หรือว่า six sense ของเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เหมือนกับเรามีตาหูจมูกเนี่ยคำว่าแก่นนี่หมายถึงมันซนมันซ่ามันบ้องมันจริงๆแล้วมันไม่หยุดใช่ไหมพอเราได้ยินคำว่าแก่นหรือว่าซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเด็กที่แบบว่าวิ่งซน ทำของตกแตกนู่นนี่นั่นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกขึ้นมาว่าอีแก่นนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าพอเราใช้คำว่าอีแก่นมีความรู้สึกว่าโอเคเรารู้แล้วว่า คุณสมบัติของเขาคืออะไร คุณสมบัติของความแก่นก็คือ 1ไม่อยู่กับที่ 2ไม่พอใจในตัวเองนะคะ 3เอาโน่นเอานี่เอานั่นเต็มไปหมดเลยนะคะไม่รู้จักพอการอยากรู้สัญชาตญาณการรับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกๆคนมีหมด อยู่แต่ว่าเราจะฟังเสียงใจของเราเสียง intuition ของเราหรือเปล่าเสียงที่มาจาก intuition มาจากใจมาจาก sixth sense ของเราเนี่ยไม่ใช่เสียงที่ เหมือนกับผมมีคนมายืนอยู่ข้างๆแล้วมันยืนพูดให้เราฟัง หรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อะไรที่แบบชัดเจนแบบนั้นน่ะ มันจะมาเป็นความรู้สึกแบบ แวบเข้ามานะคะเป็นความรู้สึกแวบเข้ามาเหมือน อะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่เข้ามากระทบเราแล้วบางครั้ง ความรู้สึกนั้นจะช่วยชีวิตเราได้ จริงๆแล้วจะบอกว่าใจเราเนี่ยเป็นจุดที่ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับอินเทอร์เน็ตเหมือนกับแหล่งความรู้เหมือน Google อย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราจะต้องฝึกเขาให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพเราถึงจะสามารถรู้ได้ว่าอ๋อโอเคอันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะอันนี้นี่คือประโยชน์ของการฟังเสียงใจนะก็คือทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นทำให้เราชีวิตเรามีความสุขขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วจุดประสงค์หลักของเราทุกๆคนที่นั่งกันอยู่เนี่ยแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะพูดว่าอะไรไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามหรืออาชีพอะไรหรืออายุแค่ไหนก็ตามจุดประสงค์หลักของเราทุกคนคือเราต้องการมีความสุขถ้าเราเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง โลกนี้ทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงเราจะเข้าใจว่า อ๋อโอเคทุกอย่างมันจะไม่อยู่อย่างเงี้ยมันจะต้องมีเปลี่ยนไปทีนี้มันจะเปลี่ยนไปได้ ต่อไปในสิ่งที่ดีขึ้นหรือสิ่งที่แย่ลง ขึ้นอยู่กับ ใจของเรา เป็นตัวสร้างมันขึ้นมาพูดทุกๆคำเนี่ยมันมีพลังงานของมันหมดนะคะ ทุกคำที่เราพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่เราพูด อธิบายเกี่ยวกับตัวเอง สำคัญมากนะคะมาเป็นนักเรียนคำตอบอยู่ที่ใจรุ่น2เนี่ยอยากจะขอให้พวกเรากลับไปแล้วเปลี่ยนคำพูดของตัวเองคำพูดที่อธิบายเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เพราะว่า affirmation เนี่ยมันจะเป็นประโยคที่เป็นประโยคสั้นๆได้ใจความ ที่จะ บอกกับจิตใต้สำนึกของเราว่านี่คือความจริง นี่คือความจริงนะครับประโยคนี้จะช่วยได้ถ้าเราเป็นคนที่ รู้สึกว่า ร้อนใจอยากมีแฟนเร็วๆหรือเวลาที่มีแฟนแล้วอยากจะให้มันสรุปรวบยอดเร็วๆหรืออยากจะให้มันทำไมมันไม่เป็นอย่างที่อยากให้มันเป็น เราต้องปลดปล่อยความรีบร้อนนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า urgency ซึ่งจะบอกให้ว่าความสิ้นหวังมันเป็น negative energy อย่างหนึ่ง คุณรู้หรือไม่นะคะเป็น negative energy เป็นพลังงานในแง่ลบอย่างหนึ่งซึ่งจะดึงดูดทำให้เราเจอแต่คนสิ้นหวังมาพบกับเรา ฉันทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองและรับผิดชอบในความสุขของตัวเองทุกวัน